สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาเรียนบทเรียนออนไลน์เรื่อง การเก็บรวบรวมข้อมูลและการจำแนกข้อมูลกันนะคะ การเก็บรวบรวมข้อมูลและการจำแนกข้อมูล การเก็บรวบรวมข้อมูล ซึ่งข้อมูลอาจเป็นตัวเลขหรือข้อความ โดยวิธีการเก็บรวบรวมข้อมูลสามารถทำได้หลายวิธี เช่น การสัมภาษณ์ การสำรวจ การสังเกต การทดลอง ส่วนการจำแนกข้อมูลเป็นการนำข้อมูลมาจัดเป็นหมวดหมู่ หรือเรียงลำดับในลักษณะต่างๆ ตามวัตถุประสงค์ที่เรานำข้อมูลนั้นๆ ไปใช้ค่ะ เรามาดูตัวอย่างการเก็บรวบรวมข้อมูลและการจำแนกข้อมูลกันนะคะ จากตาราง แสดงจำนวนนักเรียน 20 คนที่เกิดในวันต่างๆ คนที่ 1 เกิดวันจันทร์ คนที่ 2 เกิดวันพุธ คนที่ 3 เกิดในวันเสาร์ คนที่ 4 เกิดวันศุกร์ คนที่ 5 เกิดในวันจันทร์ คนที่ 6 เกิดในวันจันทร์ คนที่ 7 เกิดในวันพุธ คนที่ 8 เกิดในวันเสาร์ คนที่ 9 เกิดวันพฤหัสบดี คนที่ 10 เกิดในวันอังคาร คนที่ 11 เกิดวันศุกร์ คนที่ 12 เกิดวันพุธ คนที่ 13 เกิดวันเสาร์ คนที่ 14 เกิดวันศุกร์ คนที่ 15 เกิดวันจันทร์ คนที่ 16 เกิดวันอังคาร คนที่ 17 เกิดในวันพุธ คนที่ 18 เกิดในวันอาทิตย์ คนที่ 19 เกิดในวันศุกร์ และคนที่ 20 เกิดในวันจันทร์ค่ะ จากตาราง จะพบว่าข้อมูลที่สำรวจมาสามารถจำแนกได้ดังนี้ นักเรียนที่เกิดในวันจันทร์ มีจำนวน 5 คน นักเรียนที่เกิดในวันอังคารมีจำนวน 2 คน นักเรียนที่เกิดในวันพุธมีจำนวน 4 คน นักเรียนที่เกิดในวันพฤหัสบดีมี 1 คน นักเรียนที่เกิดในวันศุกร์มี 4 คน นักเรียนที่เกิดในวันเสาร์มี 3 คน และนักเรียนที่เกิดในวันอาทิตย์มีทั้งหมด 1 คนค่ะ แบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ หน้าที่ 60 ถึง 61 ค่ะ แบบฝึกหัดหน้าที่ 60 เรื่องการเก็บรวบรวมข้อมูลและการจำแนกข้อมูล ข้อที่ 1 คำชี้แจง ให้นักเรียนจำแนกข้อมูลตามที่กำหนดให้ต่อไปนี้ ข้อที่ 1 ผลสำรวจนักเรียนชั้นป .3/3 ที่สนใจแข่งขันกีฬาในงานกีฬาสี มีดังนี้ ให้นักเรียนพิจารณาผลสำรวจเกี่ยวกับความสนใจในการแข่งขันกีฬาในงานกีฬาสีของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3/3 ซึ่งได้ข้อมูลตามภาพค่ะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่า มีนักเรียนทั้งหมด 24 คน สนใจกีฬาชนิดต่างๆ ให้นักเรียนจำแนกข้อมูลว่านักเรียนที่สนใจแข่งขันกีฬาแต่ละชนิดมีจำนวนกี่คน ตัวอย่าง กีฬาชักเขย่อ มีนักเรียนที่สนใจแข่งขันกีฬาชักเขย่ออยู่ 6 คน ให้นักเรียนแสดงด้วยรอยขีดค่ะ การเขียนรอยขีดนะคะ ให้นักเรียนเขียนรอยขีดของนักเรียนที่มีความสนใจแต่ละคน โดยขีดเมื่อครบ 5 คน ให้นักเรียนขีดเฉียงขึ้น เพื่อจะได้ง่ายต่อการสังเกตค่ะ แบบฝึกหัดหน้าที่ 61 ข้อที่ 2 คำชี้แจง ผลสำรวจพฤติกรรมการบริโภคอาหารของนักเรียนชั้นป.3 ที่ชอบรสชาติของอาหารมีดังนี้ จากตารางนักเรียนจะสังเกตเห็นว่า มีจำนวนนักเรียนชั้นป.3 จำนวน 36 คน ที่มีความชอบในรสชาติอาหารรสต่างๆ ให้นักเรียนจำแนกข้อมูลว่านักเรียนที่ชอบรสชาติแต่ละรสมีจำนวนกี่คน ตัวอย่าง นักเรียนที่ชอบรสเผ็ดมีจำนวน 5 คน ให้นักเรียนเขียนรอยขีด แสดงจำนวน 5 คน และอธิบายว่ามีนักเรียนที่ชอบรสเผ็ดจำนวน 5 คน ตามตัวอย่างนะคะ